อืมวันนี้มาล้างถังน้ำมันนะฮะน้ำมันมอไซค์ เออเดี๋ยวจะลองล้างด้วยน้ำส้มสายชูบ้างอะ ภายในเป็นแบบนี้นะฮะสนิม เอาเรื่องเลย อันนี้หาซื้อถังน้ำมันไม่ได้นะครับ อืม โอเค นี่น่าจะมีรั่วหน่อยนึงเดี๋ยวล้างถังเสร็จก่อนเดี๋ยวแล้วว่ากันอีกทีนะ อ่า โอเค อ่ามาดูขั้นตอนการต่อไปนะ อันนี้น้ำส้มสายชู เทสนะฮะน้ำส้มน้ำส้มน้ำส้ม อ่า เดี๋ยวอันนี้หลังจากที่เราได้ทำการ เอาล้างแฟบมาแล้วนะรอบหนึ่ง ล้างแฟบไปแล้วรอบหนึ่ง กลิ่นก็เริ่มเบาลงหน่อยนะครับ อ่า เดี๋ยวทำการเทใส่ อ่ะอันนี้จะเทใส่ทิ้งไว้แบบ ข้ามคืนหนึ่งนะฮะน่าจะเป็นอีกวันหนึ่งไง เดี๋ยวไงเดี๋ยว ค่อยมาชมคลิปต่อไปนะครับ อันนี้จะหมักหมักไว้ให้มันกัดเลย
อ่าเบื้องต้นนะฮะก่อนแก้ไขนะฮะดูสนิมนะเต็มไปหมดเลยนะครับตามฝานะครับ อ่าถังน้ำมันใบนี้เราหาซื้อไม่ได้นะฮะ เลยทำจะต้องทำการล้างด้วยแช่ด้วยน้ำส้มสายชูนะฮะแกลลอนละสี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะดูภายในนะครับอ่าประมาณนี้เลยสนิมเต็มเลย อ่า ดูจำภาพนี้ไว้นะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีครับ
อ่าหลังจากที่เราแช่น้ำส้มสายชูไว้นะประมาณ หนึ่งวันกับหนึ่งคืนนะครับ อ่าเลยเทออกมาดูกัน ดูมาบาน โอ้ หลุดมาหมดเลย โอ้ สุดยอดดูอันนี้ดูฝานะกัดขาวโบ๊ะเลย อ่า ดูนะครับ เดี๋ยวไปล้างใหม่ ขาวใสๆ ดู อ่าเดี๋ยวเราไปล้างทำความสะอาดเยียวแฟบเขย่ากันเลยมั้ง อ่าโอเค อันนี้คือเศษสนิมที่ออกมานะครับอ่าออกมาบานเลย ไปไปล้าง
อ่าตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะดูนะใสๆเลยนะ น้ำส้มสายชูใช้ได้นะฮะลองเอาไปใช้กันดูนะฮะอันนี้ขาวๆเลยจากภาพเดิมนะตอนที่สนิมท่วมๆนะฮะดู ความสะอาดของมันนะ อ่าอันนี้ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะอ่าขอบคุณครับ